ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 23 พฤษภาคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA เกมเพลย์ออฟครับเช้าวันศุกร์เป็นการลงแข่งขันในเกมที่ 2 ระหว่างเจ้าบ้านทีมอันดับหนึ่งสายตะวันตกโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์เต็งหนึ่งในซีซั่นนี้ที่จะคว้าแชมป์ครับดวลกับหมาป่า Minnesota Timberwolves โดยเจ้าบ้าน OKC ครับโค้ชเป็นมาร์คเดโนครับวันนี้จะได้ดวลกับโค้ชจอมเก๋าอย่างคริสฟินช์ ที่สนามเพคอมอารีนาแห่งนี้ครับ โดยผลงานในเกมล่าสุดที่เจอกันในซีรีส์ครับ ในเกมแรกชัยชนะตกเป็นของ OKC Thunder เอาชนะได้ขาดลอย 114 ต่อ 88 ครับ เอาชนะไปได้ถึง 26 คะแนนครับ โดยทางด้านเจ้าบ้านครับทำสกอร์สูงสุดยังคงเป็นเต็งหนึ่ง MVP อย่างเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ 31 แต้ม 5 รีบาวด์ 9 แอสซิสต์เสริมด้วยจาเลนวิลเลียมส์ 19 แต้ม 8 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์ครับ แล้วก็เชดโฮมเกรน 15 แต้ม 7 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์สุดท้าย OKC แม้จะออกสตาร์ทไม่สวยแต่ก็ชนะแบบขาดลอยอยู่ดีครับ ส่วนหมาป่า Minnesota Timberwolves ครับทำสกอร์สูงสุดเป็นจูเลียสเรนเดลครับ 28 แต้ม 8 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์เสริมด้วยแอนท์แมนเล่นไม่ค่อยออกครับ มีแค่ 18 แต้ม 9 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์ ส่วนดอนเต้ดิวิเซนโซครับตัวสำรองช่วยเสริมอีก 9 แต้ม 1 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์ แต่ภาพรวมครับในครึ่งหลังครับ Minnesota Timberwolves สู้ไม่ได้จริงๆครับ ไม่สามารถหยุดเกมรุกของ OKC ได้ ก็เลยแพ้ไปขาดลอยในเกมแรก โดยผู้เล่นในเกมที่2 point guard ยังคงเป็นมหาเทพเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ ดวลกับจอมเก๋าอย่างไมค์คอนลี่ครับก็ต้องมองว่าเชกิเจสเหนือกว่าอยู่แล้วครับแล้วก็สดกว่าด้วยครับส่วน shooting guard เจ้าบ้านเป็นจอมอึดดุดันอย่างลูเจนส์ดอตจะได้ดวลกับเจ้าของฉายาแอนแมนอย่างแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดครับ ตำแหน่งนี้ก็คงจะต้องบอกว่าทางด้านทีมเยือนดูดีกว่าชัดเจนครับ ส่วน small forward ครับกำลังร้อนแรงอย่างทางด้านจาเลนวิลเลียมส์จะได้ดวลกับจาเดนแม็กแดเนียลส์ที่โดดเด่นเรื่องของเกมรับครับแต่ภาพรวมมิติทั้งเกมรุกเกมรับมองว่าเจ้าบ้านดูดีกว่าครับจาเลนวิลเลียมส์ ส่วน OKC Thunder ยังคงส่งเชดโฮมเกรนครับลงมาดวลกับจูเลียสเรนเดลครับ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งครับที่ Minnesota Timberwolves ไม่ได้เป็นรอง OKC เจ้าบ้าน ส่วนเซนเตอร์คุมวงในครับไอเซียฮาเทนสไตน์จะได้ดวลกับรูดี้โกแบร์ครับซึ่งปกติก็จะไว้ใจได้เรื่องของเกมรับครับแต่การเล่นในเกมแรกเล่นไม่ออกจริงๆครับมีแค่ 2 แต้มกับ 3 รีบาวด์ครับ เอาละฮะไปดูทางด้านรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บของทั้งสองทีมก็ไม่มีปัญหาในวันนี้ครับ มากันแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ และนี่เป็นเส้นทางล่าสุดครับของ OKC กับ Minnesota Timberwolves โดย OKC Thunder ผ่าน Denver Nuggets มา 4-3 ในซีรีส์ครับ ส่วน Minnesota Timberwolves เอาชนะสะพานทองได้ 4-1 สถานการณ์ล่าสุด OKC เจ้าบ้านขึ้นนำ Minnesota Timberwolves อยู่ 1-0 ในซีรีส์นี้ครับ และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมครับ เจ้าบ้านนำโดย SGA ครับ ลูเจนส์ ดอตจาเลนวิลเลียมส์ เชดโฮมเกรนครับไอซาฮาเทนสไตน์ประสิทธิภาพในเกมบุกในการเล่นรอบเพลย์ออฟ 116.8 แต้มต่อเกม ส่วน Minnesota Timberwolves ครับนำโดยแอนท์แมนแอนโทนีเอ็ดเวิร์สครับจอมเก่าไมค์คอนลีย์จาเดนแม็กแดเนียลส์จูเลียสเรนเดลและรูดี้โกแบร์ประสิทธิภาพในเกมบุกของ Minnesota Timberwolves ไม่ดีครับในรอบเพลย์ออฟแต่จะโดดเด่นเรื่องของเกมรับ เสียแต้มแค่ 102.3 แต้มต่อเกมเท่านั้น Star MATCHUP ในวันนี้แน่นอนครับเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ในการเล่นรอบเพลย์ออฟครับ มี 29.2 แต้มต่อเกมครับ ส่วนแอนโทนีเอ็ดเวิร์ส 25.7 แต้มต่อเกม เปอร์เซ็นต์ field goal ของเชอยู่ที่ 47%ครับ ส่วนแอนท์แมนอยู่ที่ 44% field goal ทัศนะจารย์เจในคู่นี้ถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าครับ การเล่นปะทะกันในเกมที่ 1 ของซีรีส์นี้ครับ ก็ดูเหมือนว่า OKC ครับ เป็นบาสที่มีความสดมากกว่าครับ แล้วก็มีความตื่นตัวของผู้เล่นทั้ง 5 คนอยู่ตลอดเวลาครับ พละกำลังก็ถือว่าดีกว่าและเสียงเชียร์ในบ้านในวันนี้ครับ ก็น่าจะส่งเสริมให้ทางด้าน OKC ครับ ยิ่งดูดีกว่า Minnesota Timberwolves เหมือนเดิมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ 7 แต้มที่เปิดมาก็น่าจะข้ามฟากอีกครั้ง
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ